เธอคิดว่าการตายของผัวจะทำให้รวย แต่เมื่อเปิดพินัยกรรมถึงกับเข่าทรุด ภาพถ่ายใบเดียวทำให้ความลับในบ้านไม้เก่าถูกเปิดเผย ไฟไหม้กลางดึกหรือใครบางคนตั้งใจเผาทั้งชีวิตเพื่อแก้แค้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือการเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่มีวันให้อภัย ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าคำว่า ให้อภัย บางครั้งมันมาไม่ทัน ผัวตายคิดว่าจะรวยเปิดพินัยกรรมถึงกับทรุดร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด เสียงฝนกระหน่ำลงหลังคาสังกะสีราวกับฟ้ากำลังร่ำไห้ร่วมกับเธอ รัฐนั่งนิ่งในชุดดำหน้าซีดเซียวมือเย็นเฉียบ ในใจเธอมีแต่ความคาดหวังและความโลภซ่อนอยู่ลึก หาหะ โต๊ะไม้กลางห้องเต็มไปด้วยเอกสาร ทนายชราผลักแว่นขึ้นจมูกหยิบซองสีน้ำตาลซีดขึ้นมา พินัยกรรมของคุณสุชาติสามีคุณรัตน์เขากล่าวเสียงเรียบ รัฐหายใจลึกใจเต้นแรง เธอจินตนาการถึงบ้านหลังใหม่รถยุโรปทองคำกองโต เธออดทนผ่านคืนที่เขาป่วยหนักแน่นเพื่อวันนี้ เสียงฉีกซองดังแผ่วเบาแต่ในหูเธอเหมือนระเบิด กระดาษถูกคลี่ออกอย่างช้า หาหะ ตัวหนังสือสีดำเริ่มปรากฏตรงหน้า ข้าพเจ้ามอบทรัพย์สินทั้งหมดให้ เธอกัดริมฝีปากแน่นมือเริ่มสั่น หัวใจเต้นรัวแววตาเต็มไปด้วยความกระหาย แก่บุคคลผู้ดูแลข้าพเจ้าในช่วงสุดท้าย เธอยิ้มอย่างมั่นใจมั่นใจว่าเขาหมายถึงเธอ เธอเป็นคนป้อนข้าวเช็ดตัวพาไปโรงพยาบาล คือนางสาวสายใจข้างบ้าน เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง สายใจเธอพึมพำเบาแค่พอได้ยิน ภาพหญิงแก่ที่ยืมเกลือจากเธอทุกเย็นลอยมา หญิงคนนั้นหัวเราะเสียงดังจนเธอเคยรำคาญ ข้าพเจ้าให้นางรัตพ้นจากการถือสิทธิ์ใดๆในทรัพย์สินของข้าพเจ้า เสียงทนายดังอีกครั้งเหมือนค้อนฟาดกลางใจ โลกหมุนช้า ห้องทั้งห้องเย็นเยือก รัฐรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น มือของเธอหล่นลงข้างตัว น้ำตาไหลช้าๆอาบแก้ม ร่างเธอทรุดลงกับพื้น เสียงสะอื้นดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน มันไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา แต่คือเสียงของคนที่เพิ่งรู้ว่าทั้งชีวิตคือความหลอกลวง เธอกรีดร้อง เจ็บปวดราวกับเลือดในตากำลังไหลออกมา ภาพสุชาติบนกรอบรูปข้างฝาจ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มบาง หาหะ ยิ้มที่เธอไม่เคยเข้าใจจนวันนี้ เสียงฝนยังคงตก แรงขึ้นหนักขึ้น ทุกหยดเหมือนเสียงหัวเราะเย้ยหยันจากโลกใบนี้ รัฐเงยหน้าช้าๆดวงตาแดงก่ำ น้ำตาผสมกับน้ำฝนที่ไหลรินจากหลังคา มือเธอสั่นจนจับอะไรไม่มั่น เธอพยายามยันตัวขึ้นแต่ขาไร้แรง เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินเป็นจังหวะ ติ๊กติ๊ก ติ๊ก เหมือนเร่งเร้าให้เธอต้องรับความจริง เธอกัดฟันแน่น ไม่เข้าใจ ไม่ยอมรับ ทำไมต้องเป็นสายใจ เสียงเธอสั่น เต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความแค้น ภาพคืนหนึ่งผุดขึ้นมาในหัว คืนที่เธอแกล้งหลับบนโซฟา ได้ยินเสียงแว่วจากในห้องนอน เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยเบา หาหะ เสียงที่เธอคิดว่าเป็นภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า ตอนนั้นเธอไม่สนใจ คิดว่าเขาเพ้อเพราะยา แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจน สายใจไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน ไม่ใช่แค่คนแก่ที่ชอบเอาแกมาฝาก เธอคือคนที่อยู่ในใจสุชาติ รัฐเริ่มเข้าใจ เข้าใจว่าทำไมเขาถึงห่วงใยสายใจนัก เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่มองหน้าเธอในช่วงสุดท้าย เธอหอบหายใจแรง ในอกมีแต่เปลวไฟลุกโชน แต่ข้างในกลับเย็นเยือกเหมือนจมอยู่ในอ่างน้ำแข็ง เธอหยิบกระดาษพินัยกรรมขึ้นมา มือเธอกำแน่นจนยับ สายตาเธอเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เสียงทนายเรียกเบา หาหะ คุณรัตน์คุณโอเคไหมครับ เธอเงยหน้าช้า หาหะ สายตาเยือกเย็นจ้องตรงไปที่กรอบรูปของสุชาติ เขาทิ้งฉัน เธอกระซิบ เบาจนแทบไม่ได้ยิน ทั้งชีวิตเขาไม่เคยรักฉันเลย เสียงฝนหยุดลง แต่ภายในใจเธอยังมีพายุ พายุที่ไม่มีวันสงบง่าย หาหะ เธอลุกขึ้นช้า หาหะ ร่างกายยังสั่นแต่แววตาเริ่มนิ่ง นิ่งจนทนายต้องถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว รัฐเดินออกจากห้องรับแขก ปล่อยให้เอกสารตกกระจายเกลื่อนโต๊ะ เสียงเท้าของเธอชัดเจนบนพื้นไม้ ดังก้องในบ้านเงียบ เธอเปิดตู้ลิ้นชัก หยิบกล่องเหล็กใบเล็ก กล่องที่เคยเก็บของสำคัญร่วมกันกับสุชาติ ภาพถ่ายสมัยแต่งงาน สร้อยทองห้อยพระ จดหมายรักใบเก่า หาหะ เธอโยนทุกอย่างลงพื้น ก่อนจะหยิบไฟแช็กขึ้นมาจากมุมกล่อง นิ้วเธอแตะกดไฟ เปลวเล็กๆลุกวาบ แต่เธอหยุด มองเปลวไฟนั้นนิ่งนาน แสงไฟสะท้อนในดวงตาเธอ ไม่ใช่ความอาลัย แต่เป็นความแน่วแน่ เธอเป่าดับมัน แล้วเก็บไฟแช็กใส่กระเป๋าเสื้อ รัฐเดินกลับไปที่โต๊ะ หยิบซองพินัยกรรม มองชื่อ สายใจ บนกระดาษ ริมฝีปากเธอขยับ ไม่มีเสียง แต่ประโยคหนึ่งปรากฏในใจชัดเจน เธอเอาของฉันไป งั้นฉันจะเอาทุกอย่างของเธอคืน เธอเดินออกจากบ้าน ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แต่เธอไม่สนใจ เสื้อดำเปียกปอนไปทั้งตัว เธอเดินตรงไปยังบ้านหลังเล็กที่อยู่ข้าง หาหะ ไฟในบ้านยังเปิด กลิ่นกับข้าวลอยออกมาจากหน้าต่าง สายใจนั่งอยู่ตรงระเบียง ยิ้มอ่อนขณะมองรูปเก่าๆในมือ เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าบ้าน สายใจเงยหน้า เห็นรัฐยืนอยู่กลางสายฝน ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากเม้มแน่น ไม่มีคำพูด ไม่มีคำทักทาย มีเพียงสายตาที่สื่อถึงอะไรบางอย่าง บางอย่างที่เย็นเยือก และอันตรายกว่าฝนกลางฤดูไหน หาหะ สายใจวางรูปลงช้า หาหะ แววตาสงสัยแต่ยังไม่ทันเอ่ยคำ รัฐก็ก้าวขึ้นบันไดไม้ทีละขั้น แต่ละก้าวช้า หนักแน่น เหมือนตอกย้ำความตั้งใจที่ไม่อาจหวนคืน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ใต้ฝ่าเท้า เสียงที่ทำให้สายใจเริ่มขยับตัว รัฐมีอะไรหรือเปล่าลูก เสียงเธอสั่นนิดๆแต่ยังพยายามใจดี รัฐไม่ตอบ เธอยืนอยู่ตรงหน้า เพียงไม่กี่ก้าวจากสายใจ น้ำฝนหยดจากปลายผมเธอลงบนพื้นไม้ เธอเอาเขาไปจากฉัน น้ำเสียงนั้นแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตจนอากาศรอบตัวหนักอึ้ง สายใจเม้มปาก วางมือบนตักอย่างระวัง ฉันไม่ได้ตั้งใจรัดเขาเลือกเอง คำพูดนั้น เหมือนตบหน้าเธอ แรง และจริง รัฐหัวเราะออกมา แห้งแล้ง เหมือนเสียงของคนที่ไม่มีอะไรให้เสียอีกต่อไปแล้ว เธออยู่กับเขาตอนที่เขาตายใช่ไหม เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะเศร้า สายใจพยักหน้า เบาและช้า ฉันเป็นคนปิดตาให้เขา ประโยคนั้น เหมือนมีใครแทงบางอย่างเข้าในอกเธอ รัฐยืนนิ่งหายใจถี่ สายตาเต็มไปด้วยไฟโกรธแค้น ฉันอยู่กับเขาทั้งชีวิตแต่เขาให้เธอทุกอย่าง เสียงสั่นพร่าราวกับน้ำแข็งกำลังแตกในอก เธอรู้ไหมฉันดูแลเขาไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะรอวันได้สิ่งตอบแทน สายใจนิ่ง ไม่พูด แต่สีหน้าสะท้อนอะไรบางอย่าง สงสาร หรืออาจจะ กลัว รัฐก้าวอีกก้าว ตอนนี้ห่างเพียงช่วงแขน เธอเอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ปลายนิ้วแตะโดนโลหะเย็นเฉียบ สายตาสายใจเหลือบลง เห็นปลายของไฟแช็กโผล่พ้นชายเสื้อ ดวงตาเบิกกว้าง แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร รัฐก็ยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีแววสุข ไม่มีแม้แต่แววมีชีวิต เธอเคยลองไหมกลิ่นของผ้าไหมที่ไม่ไฟมันเหมือนเนื้อคนไหม สายใจลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ เก้าอี้ไม้หงายล้มเสียงกระแทกดังลั่น มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่สายตาจ้องแน่น รัฐอย่าทำแบบนี้ รัฐยังคงยิ้ม แววตานิ่ง ราวกับวิญญาณหลุดลอยไปแล้ว เธอเปิดฝาไฟแช็ก เสียงแช็กดังแผ่วเบาแต่ในความเงียบมันดังกึกก้อง กลิ่นแกงจืดที่ลอยฟุ้งเมื่อครู่ เริ่มถูกกลบด้วยกลิ่นน้ำมันเบนซินเจือจาง ที่รัฐราดใส่เสื้อผ้าตัวเองมาก่อนหน้านี้โดยไม่มีใครสังเกต ฉันให้ทั้งชีวิตกับเขา เสียงเธอสะท้อนในบ้านไม้หลังเล็ก แต่สุดท้ายฉันไม่เหลืออะไรเลย สายใจถอยหลัง ชนกับขอบประตู หัวใจเต้นแรง เธอเห็นประกายไฟเต้นบนปลายไฟแช็ก ฟังฉันก่อนนะรัฐ เสียงสายใจตะโกน มันไม่ต้องจบแบบนี้ ไม่จบ รัฐพูดพลางหัวเราะ มันจบตั้งแต่วันที่เขาหันหลังให้ฉันแล้ว เธอกดไฟแช็กอีกครั้ง เปลวไฟลุกวาบขึ้น แสงส้มสะท้อนในดวงตาทั้งสองคู่ สายใจพุ่งเข้าไปคว้ามือ แต่รัฐเบี่ยงหลบทัน แรงกระชากทำให้เธอล้มลงข้างระเบียง ศีรษะกระแทกขอบไม้ เลือดซึมออกจากหน้าผาก เธอมองขึ้น ภาพรัฐที่ยืนเหนือเธอกลายเป็นเงาทะมึน เธอขโมยเขาไปทั้งตัวทั้งใจทั้งมรดก เสียงเธอแหบพร่า แต่คืนนี้ฉันจะเป็นคนจดจำครั้งสุดท้ายในบ้านนี้ ปลายนิ้วแตะกดไฟ ลมพัดผ่าน เปลวไฟไหววูบ ม่านลูกไม้เก่าใกล้หน้าต่างสะบัดไหวรับลม ชายผ้าม่านแอบแตะเปลวไฟอย่างไม่ตั้งใจ ก่อนที่มันจะลุกพรึบขึ้นอย่างเงียบงัน สายใจพยายามจะลุก แต่มือเธอสั่น ขาเธอไร้แรง รัฐถอยหลังยืนมองไฟที่เริ่มลาม เปลวเพลิงเต้นระบำ แสงแดงสว่างว่าภายในห้องเล็ก กลิ่นไหม้เริ่มแผ่กระจาย ควันสีเทาคลุ้งขึ้นสู่เพดาน เสียงไม้แตกลั่น สายใจไอแรง น้ำตาไหล รัฐหยุดเถอะได้โปรด แต่เสียงเธอ จมหายไปในเสียงเปลวไฟที่กำลังคำราม เปลวเพลิงโหมแรงขึ้นทุกวินาที ม่านทั้งผืนกลายเป็นเถ้าดำในพริบตา ไฟลามจากหน้าต่างไปสู่ขอบโต๊ะ จากขอบโต๊ะสู่ขาเก้าอี้ จากเก้าอี้สู่ผนังไม้ที่แห้งกรอบ สายใจขยับตัวพยายามคลานออกจากระเบียง แต่ควันหนาทึบเริ่มแทรกเข้าปอด เธอไออย่างรุนแรง เสียงหอบหายใจดังถี่เหมือนเครื่องจักรที่ใกล้จะพัง เธอจะตายไปพร้อมฉันก็ได้นะ รัฐพูดเบา หาหะ น้ำเสียงสงบน่าขนลุก เหมือนกำลังบรรยายความฝันของตัวเอง ไฟเริ่มแตะชายเสื้อของเธอ กลิ่นไหม้แสบจมูก ผิวหนังร้อนวูบราวกับโดนเข็มนับร้อยจิ้มพร้อมกัน แต่เธอไม่ขยับ รัฐยืนนิ่งกลางเปลวเพลิง เหมือนต้องการให้มันเผาผลาญเธอจริง หาหะ สายใจตะโกนสุดเสียง รัฐอย่าให้เขาทำลายเธอไปถึงขนาดนี้ เธอพยายามเอื้อมมือ ปลายนิ้วแทบจะสัมผัสชายกระโปรงของอีกฝ่าย รัฐมองลงมา แววตานั้นเปลี่ยนไปชั่วพริบตา อ่อนลงสั่นไหว แต่เพียงวูบเดียวก่อนจะแข็งกร้าวยิ่งกว่าเดิม เขาทำลายฉันไปแล้วสายใจ ตอนนี้ถึงตาเธอบ้าง เสียงไม้ระเบิดจากเพดาน แผ่นฝ้าถล่มลงด้านหลัง เปลวไฟกระโจนสูงราวสัตว์ร้ายหลุดกรง หน้าต่างบานหนึ่งแตก อากาศภายนอกพุ่งเข้ามาปะทะเปลวเพลิง ทำให้มันลามเร็วขึ้นเป็นสองเท่า ควันหนาทึบกลืนบ้านหลังเล็ก เสียงสุนัขเห่าไกลๆดังลอดมา มีเงาคนไหววูบอยู่ท้ายซอย แต่ยังไม่มีใครรู้ ว่าในบ้านหลังนี้ นรกได้เริ่มเปิดประตูออกแล้ว เงียบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงไม้ไม่เปลือก เสียงแตกร้าวของกระจกหน้าต่าง เสียงไฟที่ยังกินบ้านทั้งหลังอย่างตะกละตะกลาม ควันดำทะลักออกจากประตูและหน้าต่างทุกบาน กลืนบ้านหลังน้อยไว้ในม่านเงาแห่งความตาย ไม่นาน เสียงไซเรนของรถดับเพลิงก็มาถึง ล้อบดกับพื้นถนนลูกรังอย่างรีบเร่ง เจ้าหน้าที่กรูกันลงมา ลากสายยางพ่นน้ำเข้าไปในเปลวเพลิง ชาวบ้านมุงดูอยู่ริมรั้ว ใบหน้าตื่นตกใจบางคนร้องไห้ บางคนเอามือปิดปากไม่เชื่อสายตา บ้านของสายใจ บ้านหลังที่อบอุ่นที่สุดในซอยกำลังกลายเป็นเถ้าถ่าน ท่ามกลางไอร้อนที่พวยพุ่งพุ่ง เจ้าหน้าที่สองคนพยายามฝ่าเข้าไปด้านใน เสียงตะโกนเรียกชื่อดังสลับกับเสียงของน้ำแรงดันสูง มีคนอยู่ข้างในไหม ยังมีคนอยู่ในนั้นไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงกลุ่มควันหนาทึบที่โอบล้อมทุกสิ่งไว้ จากมุมหนึ่งของบ้าน เสียงไม้พังอีกครั้ง เจ้าหน้าที่พบร่างหนึ่งนอนแนบนิ่งอยู่ตรงหน้าประตู เสื้อผ้าไม่เกรียมแต่ยังมีลมหายใจรวยริน เจอแล้วยังมีชีวิตอยู่ พวกเขารีบช่วยพาร่างนั้นออกมา วางลงบนเปลสนาม เสียงไออย่างแรงดังขึ้นจากร่างชรานั้น ดวงตาเต็มไปด้วยเขม่าวควันแต่ยังพอมองเห็น สายใจ รอด แต่เมื่อเธอพยายามจะพูด เพียงชื่อเดียวที่เล็ดลอดจากริมฝีปากแตกแห้งคือ รัฐ เสียงเบาราวลมหายใจสุดท้ายของความฝัน เธอฝืนลืมตามองบ้านที่ไฟเริ่มสงบ เหลือเพียงควันสีเทาลอยเหมือนเงาของสิ่งที่ไม่มีวันกลับมา ภายในเถ้าถ่านนั้น ใต้ซากไม้ที่ไม่จนกลายเป็นเส้นดำ เจ้าหน้าที่พบเพียงสิ่งเดียวที่ไม่ถูกเผาทำลายหมด กล่องเหล็กใบเล็ก เปิดอ้าออก ข้างในมีจดหมายเก่า หาหะ รูปถ่ายขาดมุม และป้ายชื่อเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือหวัดสั่น ถึงรัฐผู้หญิงที่ฉันเคยรักที่สุด ใครบางคนเปิดมันออกอ่าน ขณะสายใจหลับตาลงอีกครั้ง พร้อมน้ำตาหนึ่งหยด ที่ไหลลงบนเปลสนาม เย็น เหมือนใจที่ไม่มีใครได้ครอบครองอีกต่อไปแล้ว จดหมายนั้น เขียนด้วยหมึกจางๆบนกระดาษเก่า บางคำเลือนราง แต่บางประโยคยังชัดเจนราวกับเขียนไว้เมื่อวาน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหยิบมันขึ้นมา อ่านเงียบๆท่ามกลางแสงสลัวของเปลวไฟที่กำลังมอด รัฐ ฉันรู้ว่าความรักของเราไม่เหมือนเดิม ฉันรู้ว่าความฝันที่เราสร้างร่วมกันมันเริ่มร้าวนานแล้ว แต่เธอก็ยังอยู่ อยู่ข้างฉันแม้ในวันที่ฉันไม่น่ารักที่สุด สายใจดูแลฉันในวันที่เธอไม่มองหน้าฉัน แต่เธอก็ไม่เคยจากไป ฉันสับสนฉันเห็นความรักในตัวคนสองคน และไม่อาจเลือกอย่างถูกต้อง ทรัพย์สินอาจตกเป็นของสายใจ แต่หัวใจของฉันยังคงอยู่กับเธอ มือของเจ้าหน้าที่ค้างกลางอากาศ เสียงจดหมายถูกพับเบาๆดังขึ้น พร้อมลมหายใจอึดอัดจากเขาเอง ไม่มีใครกล้าอ่านต่อเสียงดัง เพราะกลัวว่าความจริงในนั้น จะกลืนกินหัวใจของคนเป็น เช่นเดียวกับที่เปลวเพลิง กลืนกินร่างของคนตาย สายใจนอนแน่นิ่ง แม้รอดมาได้ แต่ไม่มีใครบอกเธอ ว่ารัฐไม่ได้ตามออกมาจากบ้านนั้นอีกเลย และไม่มีใครรู้ ว่าขณะร่างของรัฐถูกไฟกลืน เธอคิดถึงอะไรเป็นลำดับสุดท้าย ความรัก ความแค้น หรือความว่างเปล่า รุ่งเช้าวันถัดมา บ้านไม้หลังนั้นเหลือเพียงโครงดำ หาหะ ควันยังกรุ่นจากใต้เศษเถ้า เหมือนคำถามที่ไม่มีวันมีคำตอบ ข้างรั้ว มีเด็กคนหนึ่งเดินผ่านมา ก้มเก็บรูปถ่ายใบเล็กๆที่ปลิวมาติดกับเสาไม้ ภาพหญิงสาวในชุดไทยคู่กับชายคนหนึ่ง ทั้งคู่ยิ้ม ในวันที่ยังไม่มีใครรู้ ว่าอนาคตจะเผาผลาญหัวใจพวกเขาไปจนไม่เหลืออะไรเลย เด็กชายยืนจ้องรูปนั้น แสงแดดยามเช้าตกกระทบกระดาษเก่า ใบหน้าในภาพซีดจางไปบ้าง แต่รอยยิ้มของหญิงสาวยังชัดเจน รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นของคนที่เชื่อว่ารักจะพาเธอไปถึงฝั่งฝัน เด็กชายเงยหน้ามองบ้านหลังที่เหลือเพียงเถ้าถ่าน ดวงตาไร้เดียงสา ไม่อาจเข้าใจเรื่องราวของความรัก ความสูญเสีย หรือความแค้นที่แฝงอยู่ในกลิ่นไหม้ที่ยังไม่จาง เขาวางรูปถ่ายไว้บนก้อนอิฐ หน้าซากบ้าน แล้วเดินจากไปอย่างเงียบ หาหะ ไม่มีใครพูดถึงรัฐอีก ไม่มีงานศพ ไม่มีร่าง มีเพียงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เล็กๆที่เขียนว่า ไฟไหม้บ้านกลางดึกหญิงวัยกลางคนสาหัสฆ่าสาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร ผู้คนกลับไปใช้ชีวิต เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น เหมือนบ้านหลังนั้น ไม่เคยมีอยู่บนซอยแคบๆแห่งนี้เลย แต่สายใจ นอนอยู่ในโรงพยาบาลหลายสัปดาห์ ร่างกายค่อยๆ ฝืน แต่ดวงตาของเธอไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม ทุกคืน เธอฝันเห็นเปลวไฟ ฝันเห็นรัฐยืนอยู่กลางห้อง ในชุดดำ ยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่มีอารมณ์ใดเลย ไม่มีความเศร้า ไม่มีความสุข ไม่มีความรัก มีเพียงความว่างเปล่า เหมือนเถ้าถ่านในหัวใจของเธอ ที่ไม่มีวันลบได้แม้จะเหลือแค่ฝุ่น และในวันสุดท้ายที่เธอออกจากโรงพยาบาล ก่อนกลับถึงบ้านหลังใหม่ที่หลานสาวพาไปอยู่ด้วย เธอเดินผ่านร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่ง ในกระจกหน้าร้าน เธอเผลอเห็นภาพสะท้อน ไม่ใช่ตัวเอง แต่เป็นร่างของหญิงสาวในชุดดำ ยืนอยู่หลังเธอเพียงแค่ก้าวเดียว ไม่มีเสียง ไม่มีเงา เพียงรอยยิ้มบางๆและดวงตาว่างเปล่า สายใจหลับตาแน่น เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง กระจกก็ว่างเปล่า แต่เธอรู้ ว่าเงานั้นยังอยู่ อยู่กับเธอ และจะอยู่ไปอีกนานแสนนาน หลังจากวันนั้น สายใจก็ไม่เคยพูดถึงรัฐอีก แม้ใครจะถาม แม้จะมีคนกระซิบถึงเรื่องราวในคืนไฟไหม้ เธอก็เพียงแค่ยิ้ม ยิ้มบางๆเหมือนหญิงชราทั่วไป แต่ในดวงตานั้น เต็มไปด้วยเงามืดที่ไม่มีใครมองทะลุ เวลาผ่านไปหลายเดือน ใบไม้ร่วงเปลี่ยนสี ฤดูกาลเปลี่ยน ผู้คนลืมเลือน ซากบ้านถูกทุบทิ้ง พื้นปูนรื้อจนกลายเป็นดินเปล่า แต่ไม่มีใครกล้าปลูกบ้านใหม่ตรงนั้น แม้จะมีนายทุนมาเสนอเงินหลายครั้ง เจ้าของที่ปฏิเสธอย่างไร้เหตุผล เพียงพูดว่า ที่ตรงนั้น มันเย็นเกินไป เด็กในละแวกไม่กล้าเดินผ่านตอนกลางคืน บางคนบอกว่าได้กลิ่นไหม้ลอยมาตามลม บางคนว่าเคยได้ยินเสียงร้องไห้เบา หาหะ บางคนบอกว่าเห็นผู้หญิงในชุดดำ ยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงเก่า มองตรงมาที่พวกเขา ไม่พูดอะไร ไม่เคลื่อนไหว เพียงยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งเหมือนรออะไรบางอย่างกลับมา สายใจเริ่มใช้ไม้เท้า เดินช้าลงทุกวัน แต่ทุกเช้า เธอจะออกจากบ้าน เดินไปยังรั้วลวดหนามที่ล้อมที่ดินรกร้างหลังเก่า เธอจะยืนอยู่นาน มองไปยังพื้นที่ว่าง ที่เคยเป็นบ้านของเธอ และของ รัฐ บางวันเธอพึมพำกับลม เธอยังอยู่หรือเปล่ารัฐ ลมจะพัดเบา หาหะ ใบไม้ไหวเหมือนตอบรับ เธอจะยิ้ม วางดอกดาวเรืองไว้ริมรั้ว แล้วค่อยๆเดินจากไป ช้า แต่มั่นคง เพราะในใจลึกที่สุด สายใจรู้ดี รัฐไม่ได้จากไปไหน เธอยังอยู่ ในเงาไม้ ในกลิ่นควัน ในเสียงเงียบยามค่ำคืน และในทุกคืนที่ฝนตก เมื่อแสงฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง บางทีถ้ามองให้ดี อาจเห็นเธอ ยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดดำ เงียบ และรอคำขอโทษ ที่ไม่มีวันมาถึง คืนหนึ่ง ฝนตกหนักกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ฟ้าร้องกึกก้องฟ้าแลบเป็นเส้นแสงฉีกฟากฟ้า บ้านทั้งซอยปิดไฟเงียบสงัด มีเพียงแสงวูบจากฟ้าผ่า ที่ส่องทะลุกระจกทำให้เงาในบ้านสะท้อนวาบ หาหะ สายใจนั่งอยู่ริมเตียง มือเหี่ยวย่นกุมไม้เท้าแน่น ดวงตาเธอเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ตรงไปยังที่ดินรกร้างหลังเก่า มีบางอย่างทำให้เธอลุกขึ้น เดินช้าๆไปยังประตูบ้าน ฝนกระหน่ำใส่ร่างเธอทันทีที่ประตูเปิด แต่เธอไม่หยุด เธอเดินตรงไปยังรั้วลวดหนาม ฝ่าโคลนและน้ำขังด้วยก้าวที่มั่นคงจนน่าประหลาด ฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสีขาววาบเต็มท้องฟ้า และเธอเห็น ร่างหนึ่งยืนอยู่กลางแปลงดิน ชุดดำท่ามกลางสายฝน ผมยาวแนบใบหน้า นิ่งไม่ไหวติง รัฐ สายใจหยุดยืนหน้ารั้ว ริมฝีปากสั่นระริก ไม่แน่ใจว่าเพราะหนาวหรือกลัว หรือเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่สั่งสมมาทั้งชีวิต กำลังจะระเบิดออกในคืนเดียว รัฐเธอเรียกเบา หาหะ เสียงเธอหายไปกับเสียงฝน รัฐเงยหน้า ดวงตาคู่นั้นแดงฉาน ไม่ใช่จากน้ำตา แต่เป็นแสงสะท้อนของความอาฆาตที่ยังไม่จาง สายใจยกมือไหว้ คุกเข่าลงตรงรั้วที่เย็นเฉียบ ฉันขอโทษ คำพูดนั้น ลอยออกไปในอากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินเปียก และบางสิ่งที่คล้ายกลิ่นไม่จาง หาหะ รัฐไม่ได้พูดอะไร แต่ดวงตาเธอค่อยๆเปลี่ยน จากแข็งกร้าวเป็นเศร้า จากเศร้าเป็นว่างเปล่า ราวกับทุกอย่างในตัวเธอ ถูกเผาผลาญไปหมดแล้ว แล้วเธอก็ค่อยๆถอยหลัง ร่างจางลง กลืนไปกับม่านฝน สายใจทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลรวมกับฝน ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ ว่าคืนนั้น หญิงชราคนหนึ่ง ได้เผชิญหน้ากับอดีตที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอดชีวิต และสุดท้าย เมื่อฟ้าร้องครั้งสุดท้ายของคืนนั้นจางหาย มีเพียงเสียงเดียว ที่ยังคงอยู่ในหูของเธอ เสียงของรัฐ กระซิบแผ่วเบาในสายลมเย็นเฉียบว่า สายใจเธอไม่รอดหรอก รุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันค่อยๆทอผ่านม่านเมฆ ไล่ฝนเมื่อคืนจนหมดสิ้น ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดินเปียกและไอหมอกบาง หาหะ ที่ลอยคลอเคลียอยู่เหนือแปลงดินรกร้างหลังเก่า สายใจนั่งเงียบๆอยู่ตรงระเบียง ห่มผ้าไหมสีซีดตัวสั่นเล็กน้อย ใบหน้าเธอดูเหนื่อยล้า แต่แววตากลับสงบนิ่ง เธอจิบชาร้อนช้า หาหะ มือยังคงสั่นแต่มั่นคง ไม่มีคำพูด ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเงียบที่โอบล้อมเธอไว้ หลานสาวเดินออกมา ยื่นจดหมายฉบับหนึ่งที่เพิ่งมาส่งจากไปรษณีย์ จ่าหน้าซองด้วยลายมือเก่าแก่ สั่นไหวแต่เปี่ยมด้วยความตั้งใจ สายใจเปิดออกช้า หาหะ ภายในเป็นกระดาษแผ่นเล็ก ไม่มีคำกล่าวโทษ ไม่มีประโยคอาฆาต มีเพียงข้อความสั้น หาหะ เขียนด้วยลายมือของรัฐ ให้อภัยเธอ คือสิ่งสุดท้ายที่ฉันเรียนรู้ และฉันหวัง เธอจะให้อภัยตัวเองเช่นกัน สายใจวางจดหมายไว้บนตัก หลับตาลง ลมหายใจแผ่วเบา เต็มไปด้วยบางอย่างที่ปล่อยวาง ภาพในใจของเธอ คือรัฐ ยืนอยู่ริมรั้ว ในชุดสีขาวสะอาด แสงแดดอ่อนส่องผ่านใบหน้าที่เคยหมองหม่น ตอนนี้ยิ้มอ่อน ไม่ใช่ยิ้มของคนเจ็บปวด แต่เป็นยิ้มของคนที่หลุดพ้น สายใจพยักหน้าช้า หาหะ ไม่มีคำพูดใด เพราะไม่มีอะไรต้องอธิบายอีกแล้ว บางเรื่องไม่ต้องลบ แค่ยอมรับ และปล่อยให้กลายเป็นเงาบาง หาหะ ที่เต้นอยู่ในแสงแดดยามเช้า และในที่สุด เรื่องราวของรัฐ ของสายใจ ของรักแค้นและการให้อภัย ก็ปิดฉากลงอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ด้วยไฟ ไม่ใช่ด้วยน้ำตา แต่ด้วยความเข้าใจที่สายไป ทว่ายังงดงามพอที่จะจบ